เอ้ย เสร็จ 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 โอ้โห แหบ่อยากพาก เด้อพี่น้องเด้อ ตึกๆ บ่ โอ้โห เห็นหอดโต เอ้า ใส่แล้วพี่น้อง เฮ้ย นี่เด้ <laughs> นี่ครับ เห็นหอดโต ได้แน่นอน หาแต้มพี่น้อง โอ้ย สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ บ่าวสลามจะพาพี่น้องมาหาอยู่หากิน หลังจากปูบ่อผ้าพลาสติกแล้วครับพี่น้อง ปูผ้านะครับ ปูบ่อเก็บน้ำไว้เลี้ยงสัตว์แล้วนะครับ พายุก็มาพอดี พอพายุมาปุ๊บ สัตว์นะครับที่มานำตามสายฝนนะครับ กบเขียดนะครับ เต็มอาญะนะครับ อยู่ในบ่อนี่ มื้อนี้สิมาหากบครับ กบนาแท้ได้พี่น้อง เอาไปต้มมื้อแลงนะครับ อาหารแลง ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวขอลงจากนี้ก่อน <laughs> น้ำบ่ได้เลิกหลายดอกเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมีแหนะครับ ไปหว่านกบกันนะครับ ยามมื้อคืนนี่ โอ้ ตาเป็นเหลี่ยมๆ เลยครับ มันน้ำบ่ทันเต็มครับ บัดทีนี้เขาลงมาจะวางไข่นะครับ ลูกอ๊อดก็มีแล้วละนะครับ เริ่มฟักออกมาเป็นโตแล้ว แต่ว่านะครับ พอเขาลงมาแล้วก็ขึ้นบ่ได้นะครับ เอาก็เป็นอาหารของเขาไปนะครับ พอเขาเปิดน้ำใส่เต็มแล้วครับ เดี๋ยวหน้าฝนมานี่ น้ำมันจะแปะตะฝั่งนะครับ เขาก็ขึ้นออกไปได้นะครับ มื้อนี้สิพามาหว่านแหหากบ จักสิอยู่ไสแหน่เด้อบ่า เดี๋ยวลองเบิ่งนอนเด้อพี่น้อง หว่านแบบซุ่มๆ ไปนะครับ เพื่อถืก บ่ตึกเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ย ตึก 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 ตึกอยู่พี่น้อง กบนาแท้ๆ เลยนะ โอ้ ลุ้นกัน สิได้อยากได้กินบ่ หรือสิมีงูบ่ตกลงมา ใส่ล่ะ โอ้ย นั่นดิ <laughs> โอ้พี่น้องเบิ่งดิเลยโอ้ได้ เก็บออก นี่กบนาแท้ๆครับพี่น้อง หากินง่ายๆ ฝนตกมา นอนผิวกุยๆอยู่ในเฮือนครับบ่ต้องไปหาไต่กบแข่งกับหมู่ดอกกบมันมาลงนี่เอง นี่กบนาของแท้นะครับบ่เป็นกบเลี้ยงบ่าวสลามเด้ ของแท้เลยนี่เห็นบ่ ขายาวๆกล้ามขาเป็นมัดๆนะครับเรื่องเหลืองเนี่ยครับนี่กบตัวผู้ มื้อนี้ได้แล้วหนึ่งแต้ม สิได้ต้มบ่ นะครับเดี๋ยวใส่สอบมันสิหลุดมือ นะครับโอ้ย เบิ่งมื้อนี้สิได้เก็บได้จักแต้ม แต่ว่าตอนฝนมานะครับพี่น้อง บ่าวสลามก็ยางมาเลาะ ตาเป็นแดงๆอยู่ครับพี่น้องโอ้ตาเป็นขาวๆ <laughs> ตาเป็นแดงๆเลย เอา โอ้พอได้ อยู่ได้กินนะครับ กบเขียดอึ่ง นะครับกบน้อย แตกแซวๆครับอยู่นี่ พวกเขียดนั่นจะลงมาหลาย นะครับเขียดหน่อยเขียดตะแอะ หลายคักครับพี่น้อง เพิ่นถือกน้ำใหม่ติล่ะมองอื่น มันนั่นน้ำแห้งเบิดได้พี่น้องเพราะว่ามันเป็นดินพื้นที่ดินทราย กบเขียดนี่กำลังจะออกเป็นลูกออดหน่อยๆนะครับก็ถือ นะครับแดดเผาน้ำแห้ง นะครับ เอาตัวนี้ก็ กลัวเขาจะออกมาเป็นขาเป็นโตน้ำก็คงจะเต็มเขาก็คงสิออกไปได้ ไป ไม้ต่อไปพี่น้อง วานใสดี วานใสดียังสิถือก วานแบบ <laughs> วานกบ ถ้าตึกๆแม่นโหลดนะครับพี่น้องครับ หาอยากหากินฝนตกนี่โอ้ยสำบายแห่งเด้อพี่น้องครับ บ่ต้องไปหาไต่กบคือหมู่หรอกครับพี่น้องกบ มองนี่มันแปลนนะครับมันย่านงูไปกินมันหรือเฮือใจใดบ่ฮู้ มันก็มาง่อยอยู่แต่ฟังนะครับเป็นแปลน นะครับ พอคนยางผ่านมาก็เต้นลงมานี่ครับ เซ็ตเฮาอีก แต่ผมแนมบ่ได้เห็นคือจังตอนเฮาวานตอนกลางคืนครับพี่น้อง ถ้าตอนกลางคืนเขาจะระบุเป้าหมายได้ตัวนี้เขาต้องวานซุ่มไป ตัวนี้น่าจะบ่ถือกเด้อพี่น้องบ่ตึกเลย ไม่มีเลย หวานหาไปเรื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย อย่าบอกนะว่าสิได้สูบน้ำจับกบ ยังวะ สะดุด ตึกหน่อยหนึ่งว่าหั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่โอ้โหโอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้ยหลุดมือโอ้โห ตัวน้อยออกตาแหครับพี่น้อง เดี๋ยวไปทางไหนเนาะบ้านนี้ นั่น โอ้ผุนกบผุนนี่ผุนก็มี เดี๋ยวไปใส่มันตัวมันออก ไม่เงียบเงียบไหมเงียบ โอ้ โหนี่ อีกหนึ่ง อีกหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่เริ่มมานแล้วเริ่มมานแล้ว กบเริ่มสับสน โอ้โหตัวนี้ลงน่าจะลง ได้สักระยะนะครับพี่น้องนี่ ตำผายาง นะครับ <laughs> ดังเลือน อาหารเย็น3ตัว ผมเป็นหัวมันอยู่ เดี๋ยวเมื่อคืนว่าเมื่อคืนไป โอ้ โหพี่น้องพี่น้องพี่น้อง โอ้โห โอ้บักสวยงามเลย กบตัวเมีย นี่จะกบตัวเมียครับพี่น้อง วาน10เถื่อกับบริที่หนึ่ง นี่ อาหารวันนี้ ต้มกบใส่ใบมุง เราเขาจะกัก กบหน้าของแท้ได้พี่น้องนี่ เห็นคนนี้มุดเลยถ้าตอนกลางคืนน่ะจะจับง่ายกว่านี้ครับพี่น้อง ได้3แล้ว เฮ้ย4แล้ว โอ้เบิ่งดีละ <laughs> เต้น ได้4แล้วโอ้บัตรสิบ่ได้มันอยู่ข้างนี้เบิดครับพี่น้องเข้าบ่ต้องขึ้นไปเทิงยากเลย วานอยู่ข้างล่าง เห็นบ่สลามวานบ่ค่อยออกมาไหนมันติด หากไม่น้อย เอ้ย เสร็จเสร็จ เสร็จเสร็จ โอ้โหแหบ่อยากผาก เด้อพี่น้องเด้อ ตึกๆบ่ โอ้โหเห็นหอดโต เอ้า ใส่แล้วพี่น้อง เฮ้ยนี่เด้ <laughs> นี่ครับเห็นหอดโตได้แน่นอน หาแต้มพี่น้อง โอ้ย กบนาของแท้ นี่ อีกหนึ่งแต้มสวยๆเลยพี่น้อง ต้ม แซ่บๆพี่น้องนะ โอ้โห 5ตัวเลยเด้อ ช่วงนี้พี่น้องครับเฮาไปหาไต่มันก็ติดเขาติดหยังเขากบพวกนี้ก็จะห้องอยู่น้ำ ปลาเขานะครับโอกาสจะได้ยากแห้งแม้กระทั่งฝนตกแห้งๆอยู่ตาม ทางคนทางนะครับพอเห็นไฟมันก็กบปีเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านประสบการณ์มาหลาย โอ้ยโอ้ยสวยงามแห้งพี่น้องเอ้ย สวยงามมาก ต้องได้ครับผมเชื่อว่าหม่องนี้ต้องได้ อะไรตึกตึก อาจจะหมานสองพอจักครับพี่น้องครับหมานสองหรือเปล่า ปั๊บ โอ้ย <laughs> กบหน่อยโอ้ย เอาพอดีเลยครับนี่ ไปปน นี่ กบหน่อยครับ แต่ตัวหนึ่งเสย กบน้อยกบน้อย โอ้นี่พี่น้อง เอา นี่โอ้ คุบเอาเลยคุบเอาเลยนี่ คุบเลยคุบเลยคุบเลยโอ้ขาสั่นแห้ง แน่น้ำประทันเลยนี่ โอ้โอ้โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้แล้วพี่น้อง โอ้ กบหน้ากบหน้า ลงมาขึ้นบ่ได้ ใครขยายพันธุ์แล้วก็ นะครับเดี๋ยวมีลูกท่ายาดต่อไป ทีนี้วะ หกแล้วครับพี่น้อง หกโตเต็มโตแล้ว